บทเรียนออนไลน์ หน่วย ดอกไม้งามตา ตอนที่ 2 ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดบางบอนพิมพ์จันแต้อุปถัมภ์สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในหน่วยดอกไม้งามตาวันนี้ นั่นก็คือ หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้ค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ มีทั้งหมด 4 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ส่วนที่ 1 กันเลยนะคะ ส่วนที่ 1 กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเป็นกลีบเล็กๆ สีเขียวที่อยู่บนฐานรองดอกไม้ มีหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กลีบดอกในขณะที่ยังอ่อนหรือยังเล็กอยู่ค่ะ ส่วนที่ 2 กลีบดอก อยู่เหนือมาจากกลีบเลี้ยงนะคะเด็กๆ โดยกลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสวยสะดุดตา หลายชนิดยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะ เพื่อล่อให้แมลงมาช่วยในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนที่ 3 เกสรตัวผู้ค่ะ ซึ่งในเกสรตัวผู้นะคะ จะมีส่วนประกอบด้วย อับเรนูค่ะเด็กๆ และก้านชูอับเรนูนั่นเองค่ะ และในอับเรนูจะมีละอองเรนู ซึ่งทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ในการขยายพันธุ์ด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนที่ 4 เกสรตัวเมียนั่นเองค่ะ ซึ่งในเกสรตัวเมียนะคะ ประกอบด้วย ยอดเกสรตัวเมีย ก้านชูเกสรตัวเมีย และรังไข่ค่ะเด็กๆ ซึ่งภายในรังไข่นะคะ จะประกอบด้วยออวุ้นค่ะเด็กๆ ออวุ้นนะคะทำหน้าที่ในการผสม ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เพื่อเป็นการสืบพันธุ์ต่อไปนะคะเด็กๆ ดอกครบส่วนนะคะ คือ ดอกที่มีองค์ประกอบทั้งหมด 4 ส่วนนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียนั่นเองค่ะ เราจะเรียกดอกพวกนี้ว่า ดอกครบส่วนค่ะ อย่างเช่น ดอกชบา ดอกมะลิ ดอกมะลิก็เป็นดอกครบส่วนนะคะเด็กๆ ดอกกุหลาบ และดอกมะเขือค่ะ ดอกไม่ครบส่วน เด็กๆทราบไหมคะว่าคือดอกอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ดอกไม่ครบส่วนคือดอกที่มีองค์ประกอบไม่ครบ4ส่วนนั่นเองค่ะ เช่น ดอกเฟื่องฟ้า ดอกกล้วยไม้ และดอกบานเย็นค่ะเด็กๆ ดอกพวกนี้จะมีองค์ประกอบไม่ครบ4ส่วนนะคะ สำหรับใบงานประจำหน่วยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพดอกไม้ที่เหมือนกัน และระบายสีภาพดอกไม้ให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมประเมินตนเองนะคะเด็กๆ และที่สำคัญ อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ